สวยงามมากนะคะฝรั่งเศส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 ต้นนัวฝรั่งเศสฝรั่งเศสนะคะอย่าพัดแฟิดวิดีโอดูไปต่อว้าวาว้าวว้าวสวยงาม ฝรั่งเศสน่ะต้นนัวกวนัดจะเป็นกวนัทน้ององฟองน้องเป็นต้นนัวแล้วะเป็นน้องสเปานัวสีนัวสีกัวน้องกวนัทน้องเรียบร้อองงเล่ก็มององเล่ดีกวนัดองเล่นัวองฟองเซศษสินัวองฟองเซ็ตององเล่สีกัว 不行。Up, sit, oh.